การขับโดยทีมงานออดอบเจริญยนต์นะครับ ขณะนี้เวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีครับผม เป็นช่วงเวลาใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับผม เมนูวันนี้ทางทีมงานก็น่าจะกลับไปกินที่บ้านนะครับผม ก็น่าจะเป็นแกงหน่อไม้กับส้มตำนะครับ กินแบบอีสานอีสานบ้านเรานะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงสุดท้ายนะครับ ก็เสร็จนะครับของวันนี้นะครับ อัปเดตในส่วนของสเปครถนะครับ ก็ตัวนี้เป็น DC 70G นะครับ ก็เดิมโรงงานนะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งอะไหล่แต่งนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวเราไปดู 68G กันนะครับ ตัวนั้นก็แต่งนะครับ เกลียวดันช่วงล่างอัปเกรดเป็นช่วงล่าง 70 นะครับ ช่วงล่างใหญ่นะครับ เพิ่งเกี่ยวไปได้หกรอบนะครับ ฝั่งละสามนะครับ เหลืออีกประมาณห้ารอบครับ ฟางตูดออกดีนะครับ อันนี้เดิมๆ นะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าสนใจนะครับ อยากได้รถเกี่ยว รถไถมือสอง มือหนึ่ง ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ทางผมก็แนะนำได้นะครับ อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็พอแนะนำได้ ก็จากประสบการณ์ที่ใช้รถเกี่ยวรถไถมาก็พอมีความรู้บ้างนะครับผม หรือถ้าไหนมีไอเดีย หรือมีตรงไหนเพิ่มเติมเสริม ก็คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันนะครับ ติเพื่อก่อ ไม่ใช่ยอเพื่อทำลายนะครับผม ก็พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ ความคิดนะครับผม ความรู้ไม่สำคัญเท่าความคิดนะครับผม คิดได้คิดเป็นชีวิตเปลี่ยนนะครับผม ก็มีแทรกคำคมมานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆ นะครับ ฝั่งนั้นเป็นคลิปก่อนนะ รถไถมิตซูบิชินะครับ ไม่เห็นเจ้าของนะครับ ว่าถ้าไถเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ รถเก่าๆ เนาะ หลายปีนะ ผมว่ามิตซูบิชิเนี่ย ก็น่าจะ 30 ปีขึ้นนะครับ โอ้ ฝุ่นฟุ้งกระจายเลยนะครับผม ก็ขอฝากอีกหนึ่งคำคมนะครับผม สร้างประโยชน์ให้สังคมไม่ได้ก็อย่าสร้างปัญหาให้สังคมนะครับผม วันนี้ก็เกี่ยวข้าวนาปรังนะครับ คำคมยามก่อนเที่ยงนะครับ ฝนตกมาก็ดินนุ่มๆ นะครับเนี่ย เป็นดินทรายนะครับ ปนดินเหนียวนะครับ รถเดิมก็จากการไล่ดูก็ข้าวก็หล่นน้อยนะครับ ส่วนมากเป็นข้าวลีบมากกว่านะครับ